ให้ขับเองนั่นแหละครับสามขวบ เออย่าเปิดไปอาเอ๋อยู่ขับไปหันดูย่าดิ เฮ้ยเนี่ย ย่าไม่อยู่ลูก ย่าไปทุ่งนาแล้ว เอาใครอยู่วะเอาเอ๋เหรอหัวไอเอ๋อยู่ ขับเองได้แล้วนะ ปูไปทุ่งนาลูก
ไอ้กินได้
เอ๋กินขนม ขับไปเอารองเท้าสิลูก ถอยหลังไปเอารองเท้าสิ
ได้
ถอยเลยนะถอยเลยนะกดถอยหลังด้วย ปิดทำไมลูกปุ่มปิดนะปิดแดงต้องถอยสิลูกเปิด อืมตัวเนี้ยเดินหน้าถอยหลังเอาถอยหลังลูกเออเหยียบคันเร่ง หักเลยลูก หักซ้ายหักขวา เออนี่แหละลูก หักอีกเหยียบอีก ไปเดินหน้ามา พอกดปุ่มเดินหน้า ชนนั่นนะลูกหักออกสิ โอ้ยขับรถมือเดียวด้วย อ้าวชนแล้วชนแล้วชนแล้ว